สวัสดีครับ มาพบกับผมบีครับ กับรายการ Money Fast เช่นเคยนะครับผม เอ่อ เราก็จะมาพูดถึงหุ้นนะครับ ปัจจุบันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ นะครับผม อ่า สิบ เดือน แปด หกสาม นะครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ย ตอนนี้ตลาดหุ้นก็ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดนะ ก็เขียวๆแดงๆอยู่ประมาณนี้นะครับผม เอ่อ ยังไงเนี่ย เอ่อ ผมจะเริ่มเรื่องด้วยขอโทษเพื่อนที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำหุ้นเอ่อคลิปหุ้นมาประมาณเดือนกว่าๆได้แล้วนะ เพราะว่าดีพ่อป่วยนะครับ คุณพ่อป่วยพอดี ก็เลยไม่ได้ทำหุ้น แต่ต้องขอโทษเพื่อนที่อยู่ที่คลิปที่แล้วนะครับ เรื่องของ Noble นะครับ ที่ติดดอยอยู่ณปัจจุบันนะครับ คือ Noble เนี่ย คือผมดูตอนนั้นก็คือความสดใสมันดีนะครับ ไอตัวกราฟมันดีทุกอย่างมันขึ้นดีนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าตลาดหุ้นร่วงครับ ร่วงแบบร่วงยาว ร่วงกราวเลยครับผมทั้งกระดานนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ แต่ยังไงก็คือเราวิเคราะห์จากตลาดหุ้นมันวิเคราะห์ยากนะครับ เพราะว่าแนวโน้มของตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะ แล้วก็เรื่องของต่างประเทศนะครับ เรื่องสภาวะต่างประเทศต่างๆ ทรัมป์เทิร์มออกมา โอ้โห วีคหนึ่งออกมาไม่รู้กี่สิบครั้งนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า เอ่อ ตัวนั้นเราวิเคราะห์ไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องของแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะเพราะฉะนั้นคือแต่ก็ต้องขอโทษเพื่อนที่ติดตามด้วยนะครับว่า เอ่อ ทำให้แบบว่า <laughs> ติดดอยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ติดดอยนะอยู่นะครับ อ่ะ เราจะมาพูดถึง ปัจจุบันดีกว่านะครับ เอาปัจจุบันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ผมมีคุณอาที่รู้จักกันอยู่นะครับ แล้วก็ผมได้ เอ่อ ใน ในเครือข่ายกันนะครับ ก็คือเขาเป็นลูกทีมผมนั่นแหละนะครับ ก็คือผมก็จะแนะนำในการเข้าซื้อต่างๆเนาะอ่า เนี่ยครับ ก็คือวันที่เจ็ดนะครับ เนี่ย วันที่เจ็ด ผมก็จะบอกว่า เออ เข้าซื้อ เอส ที เอ พอเข้าซื้อ เอส ที เอ ทำ มันก็ทำกำไรให้เราได้อยู่นะครับ ก็คือทำกำไรให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย แต่จริงๆ คือตอนที่ผมขายไปนะครับ ผมซื้อมาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองเก้า ผมขายไป ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ทำกำไรได้ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับโดยประมาณ แต่ว่าผมให้คุณอาเขาดูว่า เออ ควรจะซื้อประมาณนี้นะ อะไรเงี้ย ควรจะออกประมาณนี้กับ เนี่ย ผมจะออกแล้วนะ ผมเลยโทรไปแจ้งเขาว่า ผมจะขายทิ้งแล้วนะ ซึ่งตัว เอส ที เอ เนี่ย เป็นบริษัทแม่ของบริษัท เอส ที จี ที นะครับผม เอ่อ ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพาราเนาะ ก็เขาเป็นแข็งกว่าตลาดอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงที่เขาตกไปเนี่ย ผมก็เลยมองว่า เออ ช้อนซื้อดีกว่า ไว้ที่ ยี่สิบห้าบาทกว่าๆนะครับ จริงๆจะช้อนซื้อ ยี่สิบสี่ บาทซื้อไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ ก็ ก็ถือว่าทำกำไรได้แล้วนะครับ ก็ได้มาหมื่นกว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วผมก็เลยโทรไปบอกแกว่า เออ รีบนะ รีบ รีบ รีบขายประมาณนี้ คือจะถือไว้อีกก็ได้นะครับ จริงๆมันขึ้นได้ถึง สามสิบ บาท ถ้ามันหลุดแก็ปของมันนะ อ่า หลุด หลุดตรงนั้นแล้วมันมีพลังในการดันตัวเองขึ้นพ้นเส้น เส้น เส้นแก็ปของมันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือผมก็เลยแคปไปว่าผมเข้าซื้อแล้วนะนะก็คือเข้าซื้อวันที่เจ็ดนั่นแหละครับ วันที่เจ็ดนะครับเข้าซื้อ iiG นะครับผม iiG เนี่ยเขา เพิ่งเป็นน้องใหม่ในตลาดนะเข้าวันที่หกนะครับเดือนแปดนะครับหกสามนี่เองนะครับก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วผมวันที่เจ็ดเนี่ยผมก็ได้เข้าซื้อเลยนะครับ เขาเปิดตัวมาเนี่ยอยู่ที่สิบหกบาทกว่าๆนะแล้วผมก็เข้าซื้อไปตอนที่มันยี่สิบสองบาทแล้วนะนะครับก็ ก็ ตอนนี้ปัจณปัจจุบันนะครับ iiG เนี่ยให้ดูนะครับ iiG ณปัจจุบันก็คือผมเข้าซื้อยี่สิบสองนี่นะครับ iiG สี่พัน ห้าพัน หุ้นนะครับผม แล้วก็ เข้าซื้ออยู่ที่ ยี่สิบสอง จุดสองสี่ เอ้ย ยี่สิบสองจุดหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ มันน่าจะขึ้นกว่านี้ได้อีกนะครับผมประเมินนะน่าจะขึ้นหุ้นตัวนี้นะครับก็จะทำกำไร อยู่ที่ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ขายนะครับยังไม่ขายก็ถือไว้อีกสักมัน ไม่ถึงวีคหรือวีคนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้ขอดูสถานการณ์มันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะเข้าซื้อผมว่าตอนนี้ก็ยังทำกำไรได้อยู่นะยังยังเข้าซื้อทำกำไรได้อยู่ นะก็ก็ลองดูกันไปว่าว่าว่า สนใจหรือเปล่านะครับก็ช้อนซื้อกันไปนะครับ อ่า iiG นี่เป็นเรื่องของ iiG ส่วน Mint Noble ระยะยาวผมถือไว้นะครับก็ปล่อยมันไปไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าผมหลังจากผมแนะนำไปนี่ครับ iiG นะครับด่วนเลยนะครับต้องรีบเข้าอันนี้ผิดนะครับต้องต้องรับเข้าผมเขียนพิมพ์ผิดนะเป็นต้องรีบเข้านะครับรีบรีบเห็นไหมครับรีบเข้าแล้วพอดีว่าผมติดติดธุระอยู่ผมเลยไม่ได้เปิดคอสายไว้แล้วก็ค่อยโทรกลับหาแกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเนี่ยพอผมซื้อเข้าปั๊บมันก็ขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ และอันนี้ตารางวิเคราะห์เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายให้ฟังนะตารางวิเคราะห์ผมตอนนี้เมื่อเช้านะครับคือวันนี้นะครับวันที่สิบนะครับผมก็ถ่ายไว้ให้แกดูว่าตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แล้วนะก็คือขึ้น สิบสอง สิบสองจุดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอะไรเงี้ยก็ก็บอกว่า ไอ จี ประมาณนี้นะครับนี่คือล่าสุดวันนี้เลยนะอ่านะครับอ่าช่างมันอันนี้ก็คือผมจะถือไว้ยาวๆนะอ่าเรามาดู เรื่องของอันนี้ดีกว่า เรื่องของ เอ่อตัว กระดานที่ผมทำไว้นะทำไว้วันที่เจ็ดนะครับผม ก็จะติดตามหุ้นต่างๆนะ อ่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะครับ คือหุ้นเนี่ยเอ่อเนื่องจาก เอ่อความคิดผมนะนี่คือสไตล์ผมแล้วกันนะเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่า คือทุนผมไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับผมผมก็จะเล่น เน้น volume นะครับก็คือเน้นหุ้นที่ต่ำกว่าราคาห้าสิบบาทลงมานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อหุ้นตัวที่แพงๆนะครับหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเงี้ยเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นสวยครับมันก็ขึ้นเยอะแต่ว่า เวลาเราได้กำไรครับ ส่วนต่างกำไรเนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ เพราะว่าเราซื้อ volume ได้น้อยนะครับ คือถ้าเราซื้อ volume ได้เยอะเนี่ยกำไรจะทำกำไรให้เราสูงนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดเยอะเลยนะครับ เป็นหลายเป็นหมื่นนะครับ ไม่ใช่เป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณมีทุนแค่ แสนสองแสนสามแสนถึงห้าแสนหรือล้านหนึ่งเนี่ย คุณเล่น volume จะดีกว่านะ คือนักเล่นหุ้นหลายๆคนเขาก็ไม่พูดถึง volume นะครับ เขาพูดถึงแค่ เพราะว่าเขาอาจจะมีเงินทุนหนาอยู่นะ ถ้าแต่ถ้าเรามีเงินทุนหนาเนี่ย เราจะไปเล่น volume น้อยๆอย่างเขาก็ได้ ทุนเอ่อหุ้นหุ้นตัวแพงๆก็ได้ตัวละสามร้อย สี่ร้อยก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณนะ แต่คือสำหรับผมเนี่ยทุนผมน้อย ผมก็จะเล่นในส่วนที่แบบว่า volume กับราคา price ราคาหุ้นไม่เกิน ห้าสิบ บาทละกัน โอเค เอส ที เอ เนี่ยผมประเมินไว้เนาะก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า แต่มันน่าจะขึ้นไปได้มากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะ แล้วก็ราคาที่เข้าซื้อได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสาม บาทขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า บาทนะ หรือ ยี่สิบหก บาทก็แล้วแต่คุณนะ ก็ลองประเมินดู แต่ผมติดตามหุ้นเนี่ย ผมก็จะเขียนว่าราคาที่ซื้อได้ low ของมันเท่าไหร่ high ของมันเท่าไหร่นะครับ high นี้ห้ามเข้า ก็คืออย่าเพิ่งไปซื้อ ปล่อยมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ iiG เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า บาทจุดศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วตอนเอ่อตอนที่มันเปิดตัวออกมา มันเปิด สิบหก บาทนะ แต่ผมตั้งไว้ สี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็คือถ้ามันลงมาเราซื้อได้นะครับ ตอนนี้มันก็เอ่อตัว iiG มันก็ขึ้นไปถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ แล้วนะอ่าของจริง ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ นะครับผม โอเค เนี่ยเรามาดูต่อนะครับผม ซูเปอร์เนี่ยผมเขียนผิดนะข้างหลัง ก็คือมันไม่ใช่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม บาทนะ อันนี้ผิดนะครับ ผิดนะครับ ห้ามสนใจนะตรงนี้ เออผมตั้งไว้สูงสุดก็คือ หนึ่ง บาท เพราะว่าซูเปอร์นี่คนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังมี volume ในการเล่นอยู่นะครับ ก็คือมีการเข้าซื้ออยู่ตลอดเวลานะ ยังติด top อยู่นะครับ ติดหน้าแรกอยู่นะครับ ใน ห้าสิบ เซตนะ เอ่อ ก็ถ้ามันลงมาอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ศูนย์จุดแปด อะไรเงี้ย ก็ซื้อได้นะครับ ลง ศูนย์จุดแปด เงี้ย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า นี่มันขึ้น สิบ ตังค์ ผมก็ไม่ ไม่ ไม่แนะนำนะให้ซื้อนะ ซื้อสัก ศูนย์จุดแปด อะไรเงี้ยจะดีกว่า เพราะตอนนี้ยังเข้าซื้อไม่ได้นะครับ ซูเปอร์น่าจะติดหน้าแรกนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง ขอดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ซูเปอร์ ซูเปอร์ มีไหม ซูเปอร์ โอ้โห เงียบ <laughs> เงียบกริบ ซูเปอร์ มีไหม ไม่มีนะครับผม ไม่ติดหน้าแรกนะ วันนี้ไม่ติดหน้าแรก เนี่ยก็ search ดูแล้วกัน ซูเปอร์ อ่า ซูเปอร์ ศูนย์จุดเก้าสาม ยังไม่น่าเข้าซื้อนะครับ ตอนนี้ ยังไม่น่าเข้าซื้อนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าลงสัก ไหนดู เอ่อ ราคาที่ผ่านมา หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่าถ้าลงสักเนี่ยแปดเก้าเนี่ยครับแปดเก้าเห็นไหมครับราคาแปดเก้าน่าซื้อนะเก้าสิบก็ซื้อได้นะครับก็ประมาณนั้นเนี่ยอยู่แรงประมาณนี้ครับมันจะขึ้นบาทหนึ่งเห็นไหมครับประมาณเจ็ดห้านี่กรี๊ดเลยเข้าซื้อเลยเนี่ยก็เจอพวกนี้เข้าซื้อเลยนะครับผมเข้าซื้อให้หมดนะก็ดูสถานการณ์ของมันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับผมอ่าเรามาดูเอ่ออะไรอะ บี เจ ซี นะ บี เจ ซี ผมก็ดูไว้อยู่นะครับก็คือหุ้นมันไม่เกินสี่สิบบาทเนาะถ้ามันลงมาสามสิบหก ยี่สิบห้าก็ซื้อได้นะครับหรือแรงๆประมาณนี้สูงสุดของมันคือสี่สิบบาทนะครับแต่ตัวนี้อาจจะใช้เวลาสักมันสองอาทิตย์หลังซื้อแล้วนะใช้เวลาหน่อยนะครับแล้วก็ ซี พี เอฟ ก็เหมือนกันนะครับก็สามสิบห้านะครับลงมาสามสิบเอ็ดก็ซื้อได้นะ ซี พี เอฟ มีไหม ลองขอดู ซี พี เอฟ หน่อย ซี พี เอฟ ขอดูจะได้แบบไล่ๆดูกันไปนะครับเผื่อเป็นไอเดียให้กันนะครับก็คือเพื่อนๆก็ดูอ่ะยี่สิบแปดเนี่ย สามสิบสองเห็นไหมครับสามสิบสองเมื่อวานเมื่อวานยี่สิบแปดนะเนี่ยเห็นไหมครับขึ้นมา สามสิบสองใช่ไหมเดี๋ยวขอดูอีกที อ่าใช่สามสิบสองจริงด้วยสามสอง สามสามนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับก็คือเข้าซื้อได้นะเนี่ยเข้าซื้อได้ก็คือ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ที่สามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสอง สามเห็นไหมครับสามสิบสี่ก็เข้าซื้อได้นะช่วงช่วงนี้แก็บแก็บช่วงช่วงนี้เข้าซื้อได้ นะครับถ้าเพื่อนอยากซื้ออะไรเงี้ยก็ลองดูไปนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นี่รู้สึกจะติดหน้าแรกนะตอนนี้รู้สึกจะยี่สิบบาทจุดกว่าจุดเก้าศูนย์หรือจุดยังไงเดี๋ยวขอดู B น่าจะติดน่าจะติดหน้าแรกนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับผมอ่าใช่ บี ดี เอ็ม เอส เดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บหนึ่งมันฟีดขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเข้าซื้อได้นะครับก็ทำกำไรได้อยู่บาทกว่าๆนะตัวนี้นะ น่าจะทำกำไรได้บาทกว่าๆโอเคก็ติดตามไปนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดตามไปนะครับเอ่อ บี ที เอส เนี่ยผมก็ดู remark ไว้อยู่นะว่าเออน่าสนใจนะตอนนี้ลงมาเหลือสิบบาทแล้วครับ B เอ่อ บี ที เอส เนี่ยสิบบาทถือว่าถูกนะก็อาจจะลงอีกไหมก็เดี๋ยวต้องไปดูกันแต่ว่าสูงสุดของมันก็คือทำกำไรอยู่ที่สิบสองบาทเพราะฉะนั้นคือ แก็บประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองบาทกว่าก็ถือว่า volume กับจำนวนถ้าเราซื้อเข้าไปก็ทำกำไรได้ถึงสิบสองบาทหรือสิบเอ็ดบาท แปดสิบอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ทำกำไรได้แล้วแบมก็เหมือนกันนะครับแบมแบมไม่รู้ติดหน้าแรกเปล่าเดี๋ยวขอดูนะคือผมพยายามซื้อหุ้นตัวที่มันติด top ห้า ห้าสิบนะเพราะว่าการซื้อหุ้นติด top ห้าสิบมันจะดีอย่างหนึ่งครับก็คือมันขึ้นลงแล้วมันมี volume ในการเข้าซื้อของตลาดหุ้นเนาะอืม เดี๋ยวดูแบมหน่อย แบมเป็นไงบ้าง แบมก็ สองจุดแปดสี่ สองจุดแปดสี่ นะครับ ดูราคาย้อนหลังหน่อยนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เราอันนี้เราผมวิเคราะห์กราฟมาคร่าวๆแล้วนะ แล้วก็คือผมก็มาดูแรงราคาเอานะครับ ก็ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ราคายังเข้าไม่ได้นะครับ อืม ยังเข้าไม่ได้แบมยังเข้าไม่ได้นะ แบมต้องลงมาต่ำกว่า ยี่สิบสาม นะ ถึงจะเข้าได้นะครับ อย่างที่ผมนะ ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ นะ ต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ โดยประมาณนะ เอ่อ โฮมโปรเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ โฮมโปรก็ยังน่าสนใจอยู่นะ ไอ วี แอล ก็น่าสนใจนะครับ ก็คือถ้าลงมาประมาณนี้ อยู่ในแรงประมาณนี้ก็ซื้อได้ ไอ วี แอล ตอนนี้เป็นไงบ้าง ขอดูนะครับ ไอ วี แอล ยี่สิบห้า ครับผม ยี่สิบห้า อ่า ผมตั้งไว้เห็นไหม ยี่สิบห้า สี่บาท แล้วเรามาดูราคาย้อนหลังกัน อ่า ยี่สิบห้า เข้าซื้อได้นะ เนี่ย เข้าซื้อได้ถูกนะครับ ถูกนะครับ ถูกนะ ราคาลดลงมาเยอะนะ ราคากดตัวลงมาเยอะนะครับ ก็ถือไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ก็น่าจะได้กำไรนะ เนี่ย ถือไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ทำกำไรได้แน่นอนเกือบห้าบาทนะ ก็ถือว่า volume ดีนะครับ อันนี้ที่ส่งให้คุณอานะ ที่รู้จักกัน เอ โอ ที เนี่ย คือตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้า บาทแน่นอนนะครับ มันเคยอยู่ ห้าสิบเก้า นะ อันนี้เลขเก้านะ <laughs> อาจจะไม่สวยนิดนึง คือ เอ โอ ที เนี่ย มันมีปัจจัยอยู่ที่ว่าแบบว่า เออ รายได้ที่เขาเข้ามาครับ มันไม่มีคนขึ้นสายการบินไง แล้วมันไม่มีสายการบินต่างประเทศ แล้ว King Power เนี่ย เห็นข่าวล่าสุดเนี่ย King Power เนี่ย เขาคิดกำไรต่อหัว สองร้อย บาทต่อคนนะครับ แล้วเขามีมินิมัมว่า เออ เขาจะทำกำไรได้ สองร้อย บาทต่อคน เขาก็เลยให้ค่าหัว เอ โอ ที เนี่ย ก็คือคนที่บินเข้ามา เขาคิดให้ สองร้อย บาทต่อหัวไปเลยนะครับ เป็นเหมือนเหมาๆอะไรสักอย่างเนี่ย คือในส่วนสัญญาของเขานะครับ ก็คือเขาทำกันไว้อย่างนี้ประมาณนี้ แล้วตอนนี้ เอ โอ ที เนี่ย เอ่อ กับ กับ King Power เนี่ย King Power เนี่ย มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาภายใน เก้าสิบ วันได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดบริษัทเขาเกิดความเสียหายในการที่แบบว่า เอ่อ ไม่มีคนบินเข้ามาเลย หรือ หรือ หรือการใช้สายการบินเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสุวรรณภูมิเนี่ย สัญญามันก็จะเป็นสัญญาแบบว่า King Power ต่างประเทศเนาะ เป็น Duty Free ต่างประเทศที่มันจะเข้ามาใช่ไหมครับ เขาก็วารันตีว่า สองร้อย ต่อหัวนะครับ แล้วก็จำนวนมินิมัมเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ว่าถ้าในประเทศเนี่ยก็ที่เห็นสายการบินต่างๆที่เป็นของ King Power หรืออะไรเงี้ย เขาก็มีสัญญาในประเทศซึ่งยอดคนบินก็ยังไม่ถึงจุดที่เขาจะสามารถจ่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ โอ ที ก็จะไม่มีรายรับเข้ามานะ รายรับจากนั้น แล้วส่วนสายการบินเนี่ยก็คืออย่างที่รู้ข่าวกัน ผมไม่ทราบว่าคนอื่นรู้หรือเปล่านะ ก็คือสอง สองสายการบินเนี่ยเข้าสู่สภาวะก็คือ เอ่อปรับปรุงหนี้แล้วนะครับ ปรับปรุงหนี้เรียบร้อยนะ คือมันจะมีคำอีกคำหนึ่งผมจำจำไม่ได้เหมือนกัน คือประมาณปรับปรุงหนี้เนี่ยแหละสอง สองรายแล้วนะครับ เข้าไป ทำตรงนั้นแล้วสองราย ที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้ว่าสายการบินอื่นจะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเข้าในส่วนของเอ่อเข้าไปปรับเป็นลูกหนี้เนี่ย เพราะว่าเขาติดหนี้เยอะใช่ไหมครับ แล้วมันเกิดสภาวะการขาดทุนเนาะ มันก็จะมีผลกับ เอ โอ ที เพราะ เอ โอ ที เนี่ย จะได้เงินจากสายการบินในการพา นักท่องเที่ยวขึ้นลงอะไรก็ตั้งแล้วแต่นะครับ ที่สัญจรไปมาเนาะ มันก็เหมือนแบบรถทัวร์ไม่มีคนขึ้นนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าเขาเป็น เอ โอ ที เขาควบคุมทั้งหมดไง มันก็เลยแบบว่าทำให้ตอนนี้หุ้นเขาตกมากนะ เราก็ต้องไปรอดูตรงนั้น เราก็ให้รีมาร์กไว้ก่อนละกันว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งจริงๆผมผมเขียนไว้บนกระดาษนะ แต่ว่าผมอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้นะ ก็เป็น เอ็น อี อาร์ นะครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับ ธุรกิจ engineer ก่อสร้างอะไรประมาณนี้ เขาก็ราคาเนี่ยตอนที่มันลงที่ สองจุดสองศูนย์ เลยนะ ไม่ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยติดหน้าแรกหรือเปล่าอ๋อติดหน้าแรกเนี่ย เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยครับเห็นไหมครับก็คือ สามจุดเจ็ด กว่ากว่าราคาดีนะ ตอนนี้เข้าได้ไหมน่าจะเข้าไม่ทันแล้วนะครับน่าจะเข้าไม่ทันแล้วนะเออน่าจะเข้าไม่ทันแล้วเนี่ย คือวันที่ผ่านมามันลงมาเยอะใช่ไหมผมกะจะช้อนซื้อช่วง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 วันที่ วันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่สิบกว่าๆเนี่ยแหละเออสิบกว่าๆของเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดนี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ย ช่วงประมาณเออผมดูช่วงประมาณนี้แหละสามถึงเจ็ด เพราะฉะนั้นคือ ราคาราคาเขาเนี่ยตอนนี้เราเข้าไม่ได้แล้วนะให้ไม่ทันละแต่ก็ก็ให้ติดตามไว้เพราะว่าเป็นหุ้นที่ดีแล้วก็วอลุ่มการซื้อขายดีนะครับแล้วราคา เอ่อในส่วนของนี้มันไม่เกินห้าสิบบาทที่เราตั้งไว้ถ้าเกิดว่าไม่เกินห้าสิบบาทเนี่ยหูหุ้นหุ้นละสองบาทกว่าๆเนี่ยเราซื้อวอลุ่มได้เยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นทำกำไรได้ดีนะครับ ถ้ายังไงก็อย่างที่บอกนะครับฝากขอโทษนะครับก็คือขอโทษเอ่อคนดูนะครับที่ดูคลิปที่แล้วเรื่อง Noble นะผมก็ยังติดดอยอยู่เหมือนคุณนะ ติดดอยอยู่เหมือนคุณเป๊ะนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเออผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือกับหลายๆหลายๆคนที่เป็นกูรูด้านหุ้นเนาะเขาก็จะบอกพยายามบอกว่าเวลาการลงทุนนะครับให้ลงทุนหลายๆกลุ่มอย่างกลุ่มพลังงานอย่างเช่นกลุ่มพลังงานนะครับ